วิธีต้มไข่ให้สวยสำหรับทำขาย ปอกเปลือกง่ายตั้งแต่ฟองแรกยันฟองสุดท้าย เยิ้มสวยพร้อมสูตรพริกน้ำปลาสูตรทำขายจริงของร้านครัวบันนี่ค่ะ ใช้ไข่เป็ดเก่านะคะ ตากแดด สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ถ้าใครจะทำไข่ตาหวานแบบนี้นะคะ แต่อันนี้คือไข่ไม่ได้ตากแดดนะ มันจะปอกไม่ค่อยสวย ก็ให้เอาไข่นะคะ มาใส่น้ำแล้วก็เหลือข้างบนไว้นิดนึงประมาณค่อนนึง แล้วก็ใส่เกลือลงไปเยอะๆเลยนะคะ ใส่น้ำส้มสายชู ต้มไข่เจ็ดนาทีค่ะ ถ้าเกิดว่าต้มไข่แบบธรรมดาคนๆหน่อยช่วงสามนาทีแรกนะคะ เขาว่าไข่มันจะไปอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็น็อกน้ำเย็นแล้วก็มาปอกนะคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าปอกง่ายตั้งแต่ฟองแรกยันฟองสุดท้ายแบบร่อนดีมากๆเลยค่ะแต่ตอนที่เราทำไข่ตาหวานน่ะ เราดันทำน้ำร้อนในถ้วยเล็กอะค่ะ ตกลงไปข้างหน้ามันเลยสุกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำพริกน้ำปลานะคะ ตวงง่ายๆด้วยทัพพีกันค่ะ สูตรทำขายจริงนะคะ ฉบับกลมกล่อมอร่อยแน่นอน ใช้น้ำปลานะคะ สี่ทัพพีค่ะ น้ำมะนาวค่ะ สองทัพพี น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ หนึ่งทัพพี แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี คนให้เข้ากัน หอมแดงนะคะ ประมาณ สองทัพพี แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ อีก สองทัพพีค่ะ พริกคือใช้ทั้งพริกขี้หนู พริกแดง พริกเขียวเลยนะคะ อ่ะ อันนี้คือเทใส่กล่อง ถ้าเราแช่เย็นไว้มันจะเหมือนดองให้แบบมีความอร่อยมากขึ้นด้วยนะ แล้วสีมันก็จะไม่ดำคล้ำค่ะ นี่ก็เป็นเมนูไข่ต้มยางมะตูมสวยๆ พร้อมพริกน้ำปลาแบบกลมกล่อมนะคะ เอาไว้ให้ขายเสริมในร้านกันค่ะ